คลิปนี้ผมจะพามาเบิ่งมะเขือเทศครับ นี่ครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศขายลูกนะครับ นี่ครับ มันปลูก ตัวงาม ตัวบ่งามครับ นี่ครับ เป็นนำดินครับ ดิน ผมว่าดินมันเหนียวครับ ดินทรายแห้งนะครับ นี่ได้กินปุ๋ยครับ มันกำลังงาม นี่ครับ กำลังสวย กำลังเป็นดอกครับ นี่ครับ อันนี้ของใกล้กันนะครับ เนี่ย ก็เป็นดอกครับ นี่ครับ ดอก ถ้าเขาไม่พ่นยานี่ เกี่ยวหญ้าครับ หญ้าเยอะ นี่ครับ ผมจะไปเกี่ยวหญ้าให้งัว หญ้าเต็มเลย นี่ครับ นี่ครับ หญ้า งัวกินดีมากเลยครับ หญ้าอ่อนๆ ตัวไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นครับ ตัวไหนได้กินปุ๋ยก็กำลังขึ้น กำลังเขียวๆ เนื้อที่ก็ประมาณ 1 ไร่ 2 ไร่เนี่ยครับ ประมาณเนี่ย ไร่กว่าๆ 2 ไร่ครับ อันนี้ตายครับ เหมือนกันกับข้าวโพดกับถั่วผมนะครับ ตายมา ตัวงามก็งาม จะดูหญ้าครับ หญ้าแบบนี้ดึงยากนะครับ นี่ครับ นี่หญ้าอันนี้กอใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่กอเท่าขาเนี่ย นี่ครับ รากมันก็เยอะ บ้านผมเรียกหญ้าอะไรนะ หญ้าปากควายนี่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เนี่ย คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ